ถ้าไปกดไปข่มแล้ว มันก็ยิ่งลำบากเป็นอัตตกิลมถานุโยค การทรมานร่างกายจิตใจให้ลำบาก รู้ไปธรรมดา พอรู้เท่าทันแล้วผู้รู้จะค่อยมีขึ้น จิตที่เป็นผู้รู้จะค่อยมีขึ้นเรื่อยๆจากที่ ยังไม่ละเอียด มันก็จะค่อยละเอียดเข้ามาเข้ามาหดตัวเข้ามา ปกติใช่ไหมเราได้ยินเสียงหรือได้เห็นรูปพอตาเรามองจิตเราจะวิ่งไปใช่ไหม จิตเราจะวิ่งไปตามสิ่งที่เราเห็นเราได้ยินได้ฟัง วิ่งไปแบบ ลืมเลยนะทีนี้ หลงไปเลย โอกาสที่จะเกิดจิตผู้รู้มันก็ไม่มี ฉะนั้นเราจึงทุกข์ ทุกข์ไม่รู้จักจบจากสิ้น ทุกข์ล่ำไป เพราะไม่มีสตินี่แหละ เพราะไม่มีผู้รู้เนี่ย ฉะนั้นค่อยฝึกไปค่อยฝึก นั่งก็รู้ว่านั่งกายสัมผัสพื้นรู้ นี่มัน ไม่ใช่เรา ได้ยินเสียงรับรสกลิ่นเสียงสัมผัสอะไรก็รู้ไปธรรมดาฝึกเรื่อยๆเรื่อยๆไปก็จะ จิตก็จะเริ่มหดตัวเข้ามา จากที่วิ่งไปไกลๆ พอตา เห็นสติรู้เท่าทันสติไวจิตมันรู้เร็วได้ฝึกแล้วพอรู้ปั๊บมันก็ จิตตัวนั้นก็ดับไปจิตผู้รู้ก็เกิดแทนทันทีเลย พอจิตผู้รู้เกิดแทน ใจเราก็สะอาดจิตใจเราก็สะอาดใช่ไหมเพราะไม่เป็นทาสของอารมณ์ เพราะไม่เป็นทาสของรูปรสกลิ่นเสียง สัมผัสรับรู้ จิตก็เป็นอิสระ ใน ขั้นของ สมาธิ นี่แหละเรียกว่าจิตผู้รู้ ผู้รู้ในขั้นของสมาธิทำให้จิตสะอาด สามารถทำให้จิตสะอาด